เมืองต้าถงซานซีจวนผู้สำเร็จราชการ อีหนิงอยู่ที่เนี่ยมา1 เดือนแล้ว ด้วยความที่ร่างกายอ่อนแอ แล้วที่นี่ก็มีอากาศหนาวเย็นกว่าเมืองหลวงจนทำให้อีหนิงเนี่ยป่วยไปถึงครึ่งเดือน และถ้าอีหนิงคิดหนีก็เป็นไปแทบไม่ได้เลย เพราะว่าเรือนของอีหนิงเนี่ยจะอยู่ข้างในของเรือนที่เฉิงหลางอยู่อีกทีนึง หรือถ้าจะหนียังไงมันก็ต้องผ่านเรือนของเฉิงหลาง แถมหน้าจวนเนี่ยก็มีองครักษ์เฝ้ารักษาเต็มไปหมด แต่ 2-3 วันก่อนอีหนิงมีโอกาสออกไปนอกจวน จึงมองสำรวจไปรอบๆ เห็นว่านอกจากในจวนจะมีองครักษ์แล้ว นอกจวนเนี่ยก็น่าจะมีหน่วยลอบสังเกตการซุ่มตัวอยู่ด้วย ส่วนทหารเวรยามก็จะเดินตรวจตาพร้อมกับอาวุธหนัก และด้านนอกเนี่ยก็มีแม่น้ำอยู่สายหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัด ด้านข้างเป็นบ้านเรือนที่สร้างติดกันเรียงราย ถ้าหนีออกมาได้แล้วไปซ่อนตัวอยู่ในตอกเล็กๆ ก็อาจจะหลบหนีได้ ประเด็นเลยก็คืออีหนิงไปสังเกตเห็นโรงเก็บหญ้าที่ใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์ทางด้านหลัง ซึ่งเมืองต้าถงเนี่ยเขาเป็นเมืองสำคัญของชายแดน มันก็จะมีรถม้าเนี่ยสัญจรเป็นจำนวนมากอยู่ตลอด ทำให้ความต้องการหญ้ามีปริมาณที่สูง และนอกจากจะเห็นโรงเก็บหญ้าแล้ว ก็ยังเห็นว่ามีรถบรรทุกเศษอาหารสัตว์วิ่งออกมาจากจวนผู้สำเร็จราชการด้วย ซึ่งมันก็ทำให้อีหนิงนึกขึ้นมาได้ว่าเรือนที่ตนพักอยู่ไม่ไกลจากคอกม้า 2 วันมาเนี้ยอีหนิงก็เลยพยายามทำตัวสงบเสงี่ยมทำเหมือนกับว่าปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้แล้ว เพื่อให้คนในเนี้ยคลายความระมัดระวังลง และอีหนิงเนี่ยก็ยังรู้เวรยามของทหารเวรแล้วด้วย บวกกับที่อีหนิงเป็นผู้หญิงเนาะเรือนหลังของอีหนิงก็เลยจะไม่มีองครักษ์แต่ก็อาจจะมีพวกหน่วยลอบสังเกตการอยู่ ส่วนรถขนส่งหญ้าอีหนิงก็พอจะรู้เวลาเข้าออกประมาณนึงแล้ว และในมือของอีหนิงก็ยังมีเครื่องประดับที่ใส่อยู่ตอนออกจากจวนมา ซึ่งมันก็มีทั้งกำไลทองต่างหูทอง ซึ่งสามารถเอามาเป็นค่าเดินทางได้ ก็อีหนิงนางก็อยากจะกลับไปให้ได้เร็วที่สุดอะเนาะ เพราะว่าถ้าอีหนิงกลับไปช้าในชื่อเสียงมันก็จะยิ่งย่ำแย่ลงเรื่อยๆ แต่สำคัญที่สุดนอกจากชื่อเสียงก็คืออีหนิงน่ะคิดถึงหลัวซุนหยวนจ้า แล้วประเด็นคือนิยายบอกเลยนะว่าคิดถึงมากที่สุดมากกว่าใครมากกว่าทุกคนด้วย พอมาวันนี้อีหนิงก็คิดที่จะหนีแล้ว ก็เลยบอกให้สาวใช้ว่าตัวเองเนี่ยอยากไปเดินเล่นที่ลานหลังเรือน สาวใช้เนี่ยก็ตามมาด้วยนะ แต่ก็คืออีหนิงอ่ะก็ปีกตัวหนีสาวใช้มาจนได้ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังที่รถขนส่งหญ้าเนี่ยจอดอยู่ จากนั้นก็เข้าไปหลบในกองหญ้า พอสารถีลากรถมาออกอีหนิงที่อยู่ในกองหญ้าในรถอ่ะก็คือตื่นเต้นมากๆ หัวใจเต้นรัว ความตื่นเต้นเนี่ยคือเพิ่มขึ้นทุกขณะเลย แต่พอผ่านไปแค่หนึ่งเคอในจวนเนี่ยก็เกิดความวุ่นวาย วันชุนกับวันเรินสาวใช้ที่ถูกจ้างมารับใช้อีหนิงถูกสั่งลงโทษให้คุกเข่าบนพื้นน้ำแข็งที่เย็นจัด ทั้งสองคนก็คือเสียใจร้องไห้คร่ำครวญรู้สึกเหมือนว่าหัวเข่าเนี่ยจะแตกหักซะแล้ว แต่เฉิงหลางก็ไม่สนใจเลยจ้า แล้วก็ได้สั่งให้องครักษ์เนี่ยสกัดกั้นรถทุกคันแล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียด แถมยังสั่งให้ปิดประตูเมือง แล้วก็บอกว่าถ้าหาคนไม่เจอเนี่ยก็ห้ามเปิดประตูเมืองโดยเด็ดขาดสำหรับเฉิงหลางการที่คนหายไปในขณะที่ตัวเองเป็นคนดูแลอยู่เนี่ยเป็นอะไรที่ฉิบหายแน่ๆ และนอกจากนั้นน่ะเฉิงหลางก็ยังห่วงอีหนิงด้วย เพราะว่าอีหนิงเนี่ยอายุยังน้อยเป็นผู้หญิงและหน้าตาก็สวย คือถ้าออกไปไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น และถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาก็คงไม่เจอเรื่องที่ดีๆเป็นแน่ สีหน้าของเฉิงหลางก็เลยยิ่งเย็นชา ไม่แม้แต่จะยิ้มเลยแม้แต่นิดเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่อีหนิงไม่รู้ และอีหนิงเนี่ยอาจจะรู้ทุกอย่างว่าฉันจะต้องหลบตรงไหนไปยังไงเวลาเข้าออกนู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่อีหนิงไม่รู้ก็คือ หลังจากที่แม่ทัพต้าถงเจิงอิงคุณถูกจับไปแล้ว ที่นี่ก็กลายเป็นถิ่นของลู่เจียเสียไปโดยปริยาย และเฉิงหลางก็สามารถสั่งปิดประตูได้ด้วย จึงทำให้อีหนิงเนี่ยที่อยู่บนรถม้าคันหนึ่งถูกเฉิงหลางหิ้วตัวออกมา อีหนิงก็คือโกรธจนร่างสั่นสะท้าน เกือบจะตบหน้าเฉิงหลางไปแล้ว คนอ่านอย่างเราก็คืออยากจะรู้ว่าทำไมอีหนิงไม่ตบเฉิงหลางไปสักที เลิกเอ็นดูมันเดี๋ยวนี้ค่ะลูกสาว เธอไม่ใช่แม่มันเนาะ ตบได้ตบค่ะ โกรธก็คือตีแม่งเข้าไปเลย แล้วจากนั้นเนี่ยเฉิงหลางก็จับอีหนิงมานั่งในรถม้า บีบข้อมืออีหนิงแล้วก็บอกว่าดีมากหลบหนีได้ดีทีเดียว เกือบได้ออกจากเมืองแล้ว แต่เจ้ารู้ไหมว่าที่เนี่ยคือชายแดน มีการเฝ้าระวังรักษาการประหนึ่งน้ำแกงทองคำถึงเจ้าจะหนีออกจากจวนได้ แต่ก็ไม่มีทางหนีออกจากเมืองใต้ถงได้สำเร็จ ส่วนอีหนิงตอนนี้ก็คือ สภาพแบบมันทั้งเหนื่อยทั้งเครียดอะเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือหนีหลบอยู่ในกองหญ้าแก พอถูกจับกลับมาได้ ตอนนี้ก็เลยหมดสภาพไปเลย ไม่มีแรงที่จะโต้เถียงกับเฉิงหลาง แล้วก็รู้สึกปวดหัวเหมือนศีรษะจะแยกเป็นเสี่ยงๆ ทางเฉิงหลางที่เห็นว่าอาการอีหนิงไม่ปกติก็เลยยื่นมือไปกดขมับให้อีหนิงแล้วก็ถามอีหนิงว่าเป็นกระไรไป อาการปวดหัวกำเริบอีกแล้วหรือ อย่าได้ตื่นตระหนกไปข้าได้เตรียมหมอไว้แล้ว ในระหว่างทางที่รถม้ากำลังวิ่งอีหนิงก็เลยพูดขึ้นมาว่าอาหลางเจ้าปล่อยข้าไปได้หรือไม่ข้าขอร้องเจ้า ซึ่งประเด็นเลยก็คือตั้งแต่โดนจับมาอีหนิงไม่เคยเรียกเฉิงหลางว่าอาหลางอีกเลยเราพอมาเรียกว่าอาหลางแบบเนี้ยเฉิงหลางก็เลยรู้สึกเหมือนจะตะลึงขึ้นมานิดหน่อย ก่อนที่จะถอนหายใจแล้วก็บอกว่าขอโทษอีหนิง ขอโทษจริง ๆ คือยังไงอะเฉิงหลางก็ไม่สามารถปล่อยอีหนิงไปได้ เพราะว่าถ้าปล่อยไปอะจุดจบของเฉิงหลางก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อนาคตข้างหน้ามันก็คงจะไม่มีอีกเลย และถึงแม้หลายวันมาเนี้ยอีหนิงจะไม่ได้สนใจเฉิงหลาง แต่การที่เฉิงหลางอะได้ใช้ชีวิตร่วมกับอีหนิงก็ทำให้เฉิงหลางรู้สึกมีความสุขอย่างน่าประหลาด แต่ถึงอย่างนั้นก็คือไม่กล้าใกล้ชิดกับอีหนิงนะ เพราะว่ากลัวจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็เลยพยายามอยู่ห่างๆมาตลอดไม่กล้าใกล้ชิดอีหนิงเกินควร ซึ่งแกก็ควรทำค่ะ เพราะว่าเขาเป็นภรรยาของคนอื่นเนาะ ต่อให้เขาไม่ใช่ภรรยาคนอื่น แต่เขาเป็นผู้หญิงแกก็ต้องห่างค่ะ แล้วพอพาอีหนิงกลับมาถึงจวนผู้สำเร็จราชการ อีหนิงเนี่ยก็เลยได้รับการทำความสะอาดเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำใหม่ทั้งหมด แล้วก็ให้หมอเนี่ยมาตรวจอาการ ซึ่งพอตรวจเสร็จหมอเนี่ยก็มีสีหน้าที่งุนงงแล้วก็มาแจ้งกับเฉิงหลางว่า ต้องยินดีกับใต้เท้าเฉิงด้วย ดูเหมือนฮูหยินของท่านจะมีชีพจรมงคลแล้ว เพียงแต่อายุครรภ์ยังน้อย สัญญาณยังไม่ชัดเจน แต่จากประสบการณ์คงไม่ผิดไปจากนี้ขอรับ เฉิงหลางที่พอได้ยินท่านหมอบอกแบบเนี้ยก็ตกตะลึง ความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ก็พุ่งจู่โจม ถึงไม่รู้ว่ามันรู้สึกอะไรแต่ที่แน่ๆไม่ใช่ความยินดีแน่นอน แล้วก็คิดว่าลัวอีหนิงเนี่ยนางร่วมหอกับพี่ชายสามผู้นั้นแล้วจริงๆ ทั้งยังตั้งครรภ์ด้วย ในท้องของนางมีลูกของหลัวเซินหยวนแล้ว ก็คือจะไม่ท้องได้ยังไง อีพี่ชายสามมันอุ่นเตียงแต่ละรอบไม่เคยจบที่รอบเดียว กินมุมมามสุดไรสุด และคือมันบอกว่ายังไม่อยากมีลูก แต่นี่แต่งยังไม่ทันไรเลยจ้ะแล้วคืออีลูโหแกอกแตกตายแน่